สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาที่ Blockly Game นะครับในด่านที่สองนะครับด่านเขาวงกตนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองคลิกเข้าไปที่ด่านเขาวงกตกันเลยนะครับ เหมือนที่เคย นะครับก็คือเขาก็จะมีคำแนะนำให้นะครับว่าต่อบล็อกเดินไปข้างหน้าสองอันเพื่อให้ถึงจุดหมายนะครับเราก็ลอง ต่อไปนะครับ แล้วก็ลองเรียกใช้ program ตามคำแนะนำดูก่อนนะครับ ก็จะมีตัวอย่างของโค้ดนะครับ ภาษา program ขึ้นมาให้ดูนะครับ เขาก็ถามว่าพร้อมจะไปด่านที่สองหรือยังนะครับแล้วก็ตกลงนะครับ ในด่านที่สองนี้ก็จะฝึกการ เลี้ยวนะครับ ก็จะมีเดินหน้าแล้วก็หันซ้าย เดินหน้านะครับแล้วก็หันขวานะครับ อ่ะเขาบอกว่า program ยังไม่สมบูรณ์นะครับเราก็กดเริ่มใหม่นะครับเพราะว่า มันจะต้องเดินหน้าอีกครั้งนึงนะครับก็ลองเรียกใช้ program อีกครั้งนะครับ ก็จะมีโค้ดให้ดูเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ตกลงไปนะครับ ทีนี้ ในด่านที่สามนี้นะครับก็จะเริ่มมีสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นนะครับก็คือ เราเรียกว่าการทำซ้ำนะครับจนกระทั่งไปถึงจุดหมายนะครับ ตรงนี้ ก็เหมือนกับการเพิ่ม เรื่องของ ลูปนะครับหรือการทำซ้ำเข้ามาให้เด็กได้เรียนรู้นะครับ แล้วเขาก็จะกำหนดตัวที่เพิ่มเติมก็คือจะกำหนดว่าเราเหลือบล็อกเหลือ อีกกี่บล็อกที่จะใช้ต่อได้นะครับ เดี๋ยวลองมาทำกันดูนะครับ ตอนนี้เราเหลือศูนย์บล็อกนะครับแล้วก็ลองเรียกใช้ program ดูนะครับ นะครับก็จะมีลักษณะของ while loop เข้ามาให้ดูนะครับตรงนี้เป็นลักษณะของการทำซ้ำแบบ มีเงื่อนไขนะครับ ก็ตกลงนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราจะใช้วิธีการเดิมนะครับก็คือ เดินขึ้นแล้วก็เลี้ยวเดินขึ้นแล้วก็เลี้ยวเนี่ยมันจะมีรูปแบบลักษณะที่ซ้ำๆกันอยู่นะครับ เราก็เลยจะมาใช้การกระทำซ้ำนะครับมาช่วยในการ ต่อบล็อกนะครับก็จะเอาตัวการกระทำซ้ำมานะครับเขาก็จะบอกว่าเราเหลือสามบล็อกนะครับ ตัวนี้ก็คือเดินเดินไปข้างหน้านะครับ เดินไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับหรือหันซ้ายนะครับ แล้วก็ให้เดินไปข้างหน้าอีกนะครับ แล้วก็ต้องหัน ขวานะครับ ก็จะเหลือศูนย์บล็อกนะครับก็เรียกใช้ program ดูนะครับ นะครับ ก็จะมีโค้ดลักษณะของ while loop เหมือนเดิมนะครับ ไปต่อกันที่ด่านที่ห้านะครับ ด่านที่ห้าเนี่ย มันก็จะมีลักษณะที่ต่างออกไปนะครับ เขาแนะนำนะครับ เปลี่ยนตัวเลือกของผู้เล่นได้เดี๋ยวผมว่ามุมนี้ดูสะดวกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้ตัวเดิมนะครับ ก็ เหลืออีกสี่บล็อก ก็น่าจะยังไงก็จะต้องมีการทำซ้ำ เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ เหลืออีกสามบล็อกนะครับ ก็น่าจะเดินหน้าไปสองครั้ง แล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้คืออยู่ก่อนที่จะเข้าลูปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้เดินหน้าตรงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดหมายนะครับ ในด่านนี้นะครับ ในบางครั้งนะครับ ในบางครั้งเราก็จะสังเกตว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเอาคำสั่งทุกคำสั่งเข้ามาไว้ในลูปนะครับ เราก็ลองต่อบล็อกไปตามเงื่อนไขของโจทย์ที่เขาให้มานะครับก็ตกลงนะครับ ไปต่อที่ข้อหกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องเงื่อนไขเพิ่มเข้ามานะครับ ถ้ามีทางเดินนะครับ เดี๋ยวผมลอง ดึงบล็อกนี้ออกมาดูนะครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้ามีทางเดินด้านซ้ายนะครับ มันก็จะมีถ้ามีทางเดินข้างหน้า ถ้ามีทางเดินด้านซ้าย ถ้ามีทางเดินด้านขวา ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่า พอตัวบอทเนี่ยเดิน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 มาเรื่อยๆนะครับ แล้วมีทางเดินที่สามารถเดินไปทางด้านซ้ายได้เนี่ย เราจะให้เขาทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือพอมีทางเดินด้านซ้ายปุ๊บ เราก็ให้เขาหันหันซ้ายนะครับ ทีนี้เหลือสองบล็อกนะครับ ก็ ให้เดินหน้าเดินหน้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีทางเดินด้านซ้ายนะครับ ถ้ามีทางเดินด้านซ้ายจะต้องเลี้ยวนะครับอลอง ตรงนี้ยังเหลือบล็อกอีกบล็อกหนึ่งนะครับ บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้งหมดก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่านะครับ ก็จะมี โค้ดให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็ไปต่อที่ด่านที่เจ็ดนะครับ ครับผมในด่านที่เจ็ดนี้นะครับ จะเห็นว่าแผนที่ทางเดินนะครับ ดูจะซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเรามาวิเคราะห์ จริงๆ แล้วเราจะเห็นว่ามันก็จะมี การกระทำแบบซ้ำๆนะครับ ก็คือเดินหน้ามาจนถึงถ้ามีทางแยกนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแยกถ้ามีทางเดินแยกทางด้านขวามือนะครับ ก็เดินมานะครับ ก็เดินตรงมา มีแยกทางขวามือนะครับ มีแยกทางขวามือก็จะถึงจุดหมายได้นะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกใช้การกระทำซ้ำนะครับ ไปจนถึงจุดหมายนะครับ ก็คือให้เดินหน้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีนะครับ แต่ถ้ามีทางเดินด้านขวานะครับ เราก็ให้หันขวานะครับ เพื่อที่จะได้เลี้ยวตามเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือบล็อกอยู่อีกหนึ่งบล็อกนะครับ เดี๋ยวเราลองเรียกใช้ program ดูนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมีโค้ดมาให้แล้วก็คำแนะนำให้ไปต่อที่ด่านที่แปดนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด่านที่แปดเลยนะครับอ่ะนะครับ มาต่อกันที่ด่านที่แปดนะครับ ด่านที่แปดนะครับ ทางเดินนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ แล้วจำนวนบล็อกที่ให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ให้มาเก้านะครับ รวมกับตัวที่มีอยู่เดิมก็เป็นสิบนะครับ แต่ถามว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ทั้งหมดไหมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าเราสามารถเขียนหรือต่อบล็อกให้สั้นที่สุดได้ยังไงนะครับ ก็จะต้องทำซ้ำนะครับ ตัวบล็อกสีเขียวทำซ้ำจนกระทั่งถึงจุดหมายแหละนะครับ แล้วก็ให้เดินไปข้างหน้านะครับ เดินไป แล้วก็มีเงื่อนไขนะครับ ถ้าทางเดินข้างหน้า แต่ถ้ามีทางเดินด้านซ้ายนะครับ เราก็ให้หันซ้ายนะครับ ถ้ามีทางเดินด้านขวานะครับ เราก็ให้หันขวานะครับ ก็มีเงื่อนไขอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเรียกใช้ program ดูนะครับภารกิจสำเร็จนะครับ ก็จะมีตัวอย่างโค้ดให้ดูแล้วก็ไปต่อยังด่านที่เก้าเลยนะครับครับผมสำหรับด่านที่เก้านะครับ ด่านที่เก้าสังเกตนะครับว่ามันจะมีบล็อกคำสั่งเพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับ คือถ้ามีทางเดินข้างหน้าให้ทำอะไรนะครับ หรือมิฉะนั้นแล้วให้ไปทำอะไรนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าแผนที่นะครับแผนที่มันจะมีดูว่ามันมีความสลับซับซ้อนมากขึ้น แต่จริงๆแล้วมันก็จะมีรูปแบบการทำงานแบบซ้ำๆอยู่นะครับ ก็คือถ้ามีทางเดินข้างหน้าให้เดินตรงไป ถ้า เดินตรงไปไม่ได้ก็คือให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะไม่ได้สนใจแยกอื่นนะครับ ถ้ามีทางเดินข้างหน้าก็ให้ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาเริ่มต่อบล็อกกันดูนะครับ ก็ให้ทำซ้ำจนกระทั่งนะครับ จนกระทั่งถ้ามีทางเดินข้างหน้า ก็ให้เดินไปนะครับ ถ้าไม่มีทางเดินข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขว่าให้เลี้ยวซ้ายนะครับ คือถ้าเดินไม่ได้ก็ให้เลี้ยวซ้าย เราใช้ไป สี่บล็อกนะครับ ก็จะเหลือบล็อกอีกสามบล็อก ทีนี้ลองมาดูนะครับว่า ลองเรียกใช้ program ดูนะครับ พอจบแล้วนะครับ ก็จะมีโค้ดตัวอย่างมาให้ดูนะครับ แล้วก็ว่าพร้อมหรือยังไปด่านที่สิบกันนะครับ ก็ตกลงไปนะครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในด่านที่สิบนี้นะครับ เดี๋ยวในด่านที่สิบนะครับ เขาก็จะมีคำแนะนำให้นะครับ ว่าถ้าสามารถแก้ปัญหาเขาวงกตที่ซับซ้อนนี้ได้ไหมนะครับ ลองเดินเลียบกำแพงทางด้านซ้ายดูซิสำหรับโปรแกรมเมอร์ระดับสูงเท่านั้นนะนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีการใช้เงื่อนไขซ้อนกันอยู่หลายเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็เอาลูปเข้ามาก่อนนะครับ ซ้ำๆจนกระทั่งไปถึงจุดหมายนะครับ ก็ให้เดินไปข้างหน้านะครับ ก็จะมีเงื่อนไขแบบทำแล้วก็มิฉะนั้นนะครับ ก็มีถ้ามีทางเดินข้างหน้านะครับ เราก็มาเปลี่ยนนะครับ เป็นถ้ามีทางเดินด้านขวานะครับ ถ้ามีทางเดินด้านขวา แล้วให้พิจารณาต่ออีกนะครับ แล้วให้พิจารณาต่ออีกว่า ถ้ามีทางเดินข้างหน้าเนี่ย ถ้ามีด้านขวาเผื่อตัวนี้นะครับ แล้วมีข้างหน้าด้วยเนี่ย เราจะให้ทำยังไงนะครับ เราก็จะให้ลองหันขวาไปนะครับ ลองให้หันขวาไปนะครับ หรือนะครับ หรือมิฉะนั้นนะครับ มิฉะนั้น ถ้ามีทางเดินด้านซ้ายนะครับ ถ้ามีทางเดินด้านซ้ายนะครับ ก็จะให้หันซ้ายนะครับ ก็จะให้หันซ้าย ถ้าไม่มีด้านซ้ายนะครับ ก็แสดงว่าจะมีด้านขวา เราก็จะให้หันขวานะครับ เราก็จะให้หันขวาดูนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ท้ายนะครับ ถ้ามีทางเดินนะครับ ถ้ามีทางเดินด้านซ้ายนะครับ ถ้ามีทางเดินด้านซ้าย เผื่อตัวนี้นะครับ ถ้ามีทางเดินด้านซ้าย เราก็จะให้หันซ้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะให้หันซ้ายอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ใช้บล็อกไปจนหมดนะครับ เดี๋ยวเราลอง เราลองมาเรียกใช้ program ดูนะครับ ว่าจะทำงานตามที่เราวางแผนไว้ไหมนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะจบ ด่านเขาวงกตทั้งสิบด่านย่อยนะครับ ไปนะครับว่า ก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จนะครับก็จะได้ไป ลองทำในด่านต่อไปนะครับเป็นด่านนกเพื่อที่จะดูเรื่องของทิศทางนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้นะครับก็ขอจบด่านเขาวงกตไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับ